สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม มาครับในงบ 2,000 เหมือนเดิมครับผมค่าย PG เช่นเคยนะครับผม มาครับผมกับเกมที่บังจะไม่เคยเล่นแล้วก็จะเล่นให้ดูนะครับผม อยากรู้เหมือนกันครับ เกมที่ไม่เคยเล่นมันจะแตกไหมนะฮะ มาดิมาซิมาซิเกมไหนดี เกมไหนดี มาจอง เหรอมั้งลองดูดิ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ ต้องลองครับผม ไม่รู้จะแตกเปล่านะฮะ ครับผมมาครับ step เดินเด็กเหมือนเดิมครับผม จัดไปครับ auto ครับเริ่มต้นด้วย12 บาทดีกว่าครับผม จัดไป อยากเสี่ยงก็ต้องลองครับผม จัดไปครับ fast ด้วยจัด fast ด้วย มาดีเทอร์โบเรียกเทอร์โบมา มาจองเหรอ ถามจริง จัดไปเป็น20ครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่เฟี้ยวเริ่มไม่เฟี้ยว <laughs> มาลงมาเรื่อยๆ จัดไป ลองครับลองดูมาดิ วายเชื่อมหน่อยวะ อุ้ย16 บาทโอ้นึกว่า160ตกใจพอดี ตามจริง วายเชื่อมไหมไม่มีเชื่อมนะฮะ โอ้โห เชื่อมหน่อยไหม ไม่มีเชื่อมเนี่ยฮะ จัดไปครับเป็น40ครับ ไม่รีรอครับผมสาดเลยฮะ สาดเลยฮะ โอ้ย ไม้ล่อลูกตาเลยอ่ะ เป็น100ดิ ไม้ไหม ขอหน่อยดิ5 บาทถามจริง โอ้โห เป็น100นะเฮ้ยสั่นด้วย มาน้อยจัด40ดีกว่า เรื่อยๆดีกว่า มาหน่อย มาหน่อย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 เฮ้ยไม่มีฮะ จัดไปครับออโต้ครับผม ยาวๆครับสาดไปฮะ <coughs> อยากจัด เฮ้ยเบส40นะไม่ได้เบส4 บาท โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อย มาหน่อย เลย เออลงมาหน่อย เออเอ้ามาว่ะ เอาดีเบส40เข้าว่ะ เข้า free spin ว่ะช่วยบังลุ้นด้วยนะไม่เคยเล่นเหมือนกันว่ะ มังกรว่ะเอออะไรมังกรมาว่ะโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว7 ทีหอมจริง มาหน่อยเชื่อไหมเชื่อมว่ะเออจัดไป ขอหน่อยเชื่อไหม มังกรมาอีกแล้วว่ะ ขอหนักๆดิ5 ทีว่ะเฮ้ย4 ทีว่ะ เอาดี3 ที เอาดี2 ที เอาดี ไม่ไม้เลยเหรอ โอ้โหวายเชื่อมหน่อยวะ ไม่มันคูณน้อยอย่างวะ เอามังกรมาวะ2 ทีสุดท้ายว่ะเออ เชื่อมไหม จัดไปยังมีเชื่อมอยู่หน่อยนึงนะ มีไหมเออมาเรื่อยๆขออะไรก็ได้ขอให้มาเรื่อยๆโอ้โห เข้าผิดแถว500เองเออมังกรไหลมาทีสุดท้ายขอน้ำหนักว่ะ ภาษาจีนไม่มา บวก500นะเข้า free spin โอ้ หยาบจาดนะฮะ โอ้โห มาอีกทีดิเอออย่าโอ้โหเลยนะฮะ ท่านผู้ชม ไม่มีเชื่อมด้วย เอาหน่อย เฮ้ยถามจริง โอ้โห หยาบจัด จัดไปครับผม จะไม่มาให้เลยเหรอจะไม่มาให้เลยเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อยวัยรุ่น เออมาหน่อยวะขออีกทีดิแก้ตัวหน่อย เมื่อกี้มาไม่เต็มเลยขออีกทีแก้ตัวหน่อยโอ้โหเลยนะฮะ เอ้ย ขอน้ำหนักหน่อยวะเออ อะไรก็ได้ขอให้ลงมาจัดไป ขออะไรก็ได้ขอให้ลงมาโอ้โห หน้าเหลืองไม้หน่อยหน้าเหลืองไม้หน่อยโอ้โหไม่ไม้เลยวะ ขอให้คูณมาเรื่อยๆอะไรก็ได้ จัดไปไหวเชื่อไหม มีเชื่อไหมยังหน่อยหน่อยฮะ โอ้โห ทีนี้จะลงมา ตอนต้องการเสือกไม่ลงนะฮะ มาดิลองดิ10 ทีจบๆไปวัดใจไป มา วัดเลยฮะ เห็นร้อย เอออุ้ยวายเชื่อมหน่อย เออ เหลืองหน้าเหลืองลงมาหน่อยวะเออจัดอุ้ย เอาดิเอาดิ โอ้โหวัดใจอะของจริงว่ะ นี่ ของจริงว่ะ เลิกครับผมโอ้โหเป็นไงเจอบังวัดใจครับผม เนี่ยครับผมได้แล้วถอนนะฮะตกใจเลยที่มาไงวะ เนี่ยครับผมอยู่ดีมาเฉยเลยฮะเอาเรื่องว่ะเอาว่ะ โอ้โหมาทีมาโคตรหนักนะครับเลิกแล้วครับผมจำคำบังลายไว้นะครับได้แล้วถอนคือยอดเสียนครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บังลายด้วยนะครับผมแนะนำบังให้เล่นเกมได้นะคอมเมนต์ใต้ล่างบอกได้นะเดี๋ยวบังมาเล่นให้ดูนะฮะเนี่ยครับเกมที่ไม่เคยเล่นครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม